สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีประกอบตัวสินค้าไฟปักสนามโซล่าเซลล์ แปด Super SMD LED แปดสิบ เซนนะคะ จากบริษัท xmlsolar ค่ะ มาดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็บิดตัวหัวโคมออกก่อนค่ะ เพื่อเปิดสวิตช์ออนนะคะด้านในตัวโคมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ท่อสแตนเลสก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ข้อต่อสีดำค่ะ ตัวนี้มันจะแน่นๆหน่อยนะคะ ต้องค่อยๆบิดลงไป แล้วก็ดันลงไปด้วย แล้วก็ใส่ท่อสแตนเลสอีกตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นขาตั้งพื้นตัวสีดำนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวปักสนาม ตัวนี้มันจะแน่นๆหน่อยนะคะ ต้องพยายามบิดเข้าไป แล้วก็ดันเข้าไปเหมือนข้อดำตัวนั้นเลยค่ะ เรียบร้อย ค่ะ ตัวแบบนี้ก็คือสามารถเอาไปปักกับสนามหญ้าได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ไม่ต้องการปักสนามนะคะ ก็เอาตัวปักออก แล้วก็วางเป็นแบบตั้งพื้น แบบนี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ